พูดแล้วมันเอง
สุรินทร์ ยายนะ <laughs> เพิ่งติดตามชอบคุณยายขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการติดตามจ้ะคุณยายห่มผ้านอนแล้ว
หนาว
ติดตามอยู่ประจวบค่ะเราจะเปิดแอร์แบบเบาๆทุกคน26 27อ่ะ ให้ยายนอนทั้งคืนอ่ะก็เปิดทั้งคืนนะ ถ้าดับแล้วก็ร้อนไง หนูอยู่พิจิตรค่ะยายคุณหนึ่งก็น่ารักขอบคุณค่ะเรียกสินสอดเท่าไหร่ยาย
เออ อ้าว ถามมันดูสิ
สวัสดีค่ะชอบดูคลิปยายก็หาหนึ่ง จากชลบุรีค่ะ
<laughs>
คุณยายน่ารักทุกวันเลยค่ะ FC จากสกลนครค่ะ
เออขอบคุณค่ะ
จะนอนแล้วฝันดีนะยายจ๋า
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะยายหนูอยู่ตะเลดิด
ขอบคุณค่ะ
ยอดผู้ติดตาม 240,000 แล้วคุณยาย ขอ3ตัวนะจ๊ะคืนนี้
เออ
ขอ3ตัวนะจ๊ะคืนนี้
ยังไม่รู้เลย
ฮะอย่าลืมบอกกันบ้างนะ แข็งแรงแข็งแรงนะคุณยาย
เดี๋ยว ถ้ามีก็จะบอก
ถ้ามีก็จะบอกใช่ไหม
เออยังไม่รู้ว่าจะมีไม่มี
ดูคลิปยายเพลินเลยกูไปยี่ไป ขอหนึ่งไปไม่คิดถึงหรอ สวัสดีคุณยายวันนี้กินข้าวก็อะไรคะ
เออกินข้าวก็ไม่ลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้วเหรอ ยายน่ารักค่ะรักยาย
ขอบคุณค่ะ
ฝันดีค่ะยายจากเชียงใหม่ค่ะ
<laughs>
สวัสดีคุณยายอยู่อยุธยาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคุณยายน้องหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณต้องรวยด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะยายคิดถึงคุณยายนะคะขอบคุณค่ะคุณอาหนิงสวัสดีคุณยายคุณหนึ่งคนดีสวัสดีค่ะพี่โกใช่ไหมคะสวัสดีนะคะ โอ้ขอบคุณนะคะดูจากเนเธอร์แลนด์ค่ะยาย
เออ
จากไต้หวันค่ะไต้หวันก็มีเนเธอร์แลนด์ก็มีเยอรมันก็มี
โอ้โห โอ้โห เพื่อนเยอะจริง
ดูยายจากภูเก็ตก็มี
เออ
เพื่อนเยอะไหม
เพื่อนเยอะ
เพื่อนเยอะเนาะอ่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะยายเกาหลีจ้าอ่านไม่ทันนะคะบางคอมเมนต์อ่านไม่ทันกราบขอโทษนะคะทุกคนขา สวัสดีค่ะคุณยายคุณหนึ่งที่คาดผมคุณยายไปไหนคะที่คาดผมไปไหนยาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณยายกินทุเรียนหรือยังคะ
เออ
สวัสดีค่ะสองยายหลานจากอุบลค่ะ ยายรู้จักอุบลไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่เคยไปโอ้เบลเยียมก็มาค่ะจากเบลเยียมก็มาเนาะ
โอ้โห
จากต่างประเทศด้วยยาย <laughs> สวัสดีครับคุณยายสุราษฎร์ธานีครับ
เออขอบคุณค่ะ
กาฬสินธุ์ก็มานะครับ
ขอบคุณค่ะ
บุรีรัมย์ก็มาจ้ะยาย
โอ้โหมากันหลายจังหวัดที่
<laughs> มากันเยอะเนาะ สวัสดีคุณยายติดตามคุณยายทุกคลิปเลยขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการติดตามคุณยายอายุมั่นขวัญยืนนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
101จ้ะยาย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคุณยายคุณหนึ่งจากและน้องค่ะ
เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยแล้ว
กาญจนบุรีค่ะ กระเป๋าตังเก็บดีหรือยังคะยาย
มาทุกจังหวัดเลย
ศรีสะเกษก็มาจ้า อะไรนะ9 ริ้วก็มาค่ะ8 ริ้วหรือ9 ริ้วยายอยากทานขนมญี่ปุ่นไหมคะถามไป3 รอบแล้ว
ขนมญี่ปุ่นมันเป็นยังไงยายไม่เคยเห็น
สวัสดีค่ะจากโคราชก็ชอบเจริญพรนมัสการพระคุณเจ้าจ้า จังหวัดตากจ้ายาย สวัสดีครับพี่ดอกไม้จากแพร่ครับ เขาบอกดูจากไต้หวันก็ชัดเจนมากเลยอะ <laughs> เหรอ สุพรรณก็มาค่ะ
โอ้โห
พัทยาจ้ายาย ชัยนาทค่ะ ยายชอบใจ นอนฝันดีนะคุณยายมาจากกาญจนบุรีค่ะ
โอ้โห
ตกลงฝากตังไว้เท่าไหร่คะคุณยาย
ไม่มี
อ่านไม่ทันนะคะทุกคนบางคอมเมนต์อ่านไม่ทันนะคะตัว ญี่ปุ่นก็ชัดเจนมากค่ะ เขาบอกเสียงยายแป่นไปถึงญี่ปุ่นเลยนะ อยู่ญี่ปุ่นแล้วฟังเสียงยายชัดเจนเลยอะ ยายทานข้าวเย็นก็อะไรครับ
ยังก็ มีกับข้าวอะไรอย่าง
จากนางรองบุรีรัมย์ค่ะ มากันหลายมากันเยอะเนี่ยจากเชียงใหม่ก็มี
เฮ้ย
พิจิตรค่ะ
เฮ้ย อะไรอะไรก็แล้วใบที่เก็บไปจะเขาจะหายนะ
เก็บไฟอะไรอ่ะ
ที่เขามาเก็บไปอ่ะ
ไม่เอาฉันไม่เอาใครรับไว้คนนั้นก็จ่ายสิ โอ้
จ่ายอะไรไปจ่ายแล้วไม่มีแล้ว
เอายายก็จ่ายไปสินะมาให้ฉัน
ไม่จ่ายไม่อยู่ที่เปล่าไม่ไว้ไหนแล้วเนี่ย
ฮะ
ไม่มีแล้วอ่ะ
ตรงฉันก็ไม่มีฉันไม่รู้เรื่องแล้วฉ
เอาหายก็หายไปเถอะ
ันไม่จ่ายหรอกนะค่าไฟอ่ะ ใครคนรับไว้อ่ะใครเก็บไว้อ่ะ
ก็ใครเอามายัดใส่กระเป๋ายายไว้อะ
อ้าวเดี๋ยวมันอยู่ในกระเป๋าใครคนนั้นก็ต้องจ่าย
ใครเอามาให้ก็ไม่รู้
ถ้ามันอยู่ในกระเป๋าใครคนนั้นก็ต้องจ่ายแล้วค่าไฟ
เออไม่จ่าย
ฮะ มันเท่าไหร่เอ้า
ไม่จ่าย
มันเท่าไหร่ได้ดูป่ะ
ฮะ
มันเท่าไหร่อ่ะ
ไม่มี
ไม่ใช่ ค่าไฟได้ดูเปล่าว่ามันเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ได้รู้
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องคนละครึ่งแล้วมั้ง
เออไม่ครึ่งไม่กลางแล้ว
<laughs> สุพรรณรักจ้ารักยายดอกไม้ ชอบมุกนี้ขายค่าไฟไงทุกคนไอ้ใบไอ้บินค่าไฟนั่นแหละจริงๆจริงๆแล้วฉันสแกนไปแล้วไงฉันก็วางตกไว้อยู่ข้างๆเขาก็เก็บไว้ไปใส่ตะกร้าแล้วก็เอามาให้ฉันอีกไงฉันบอกฉันไม่เอาใครก็เอาก็เอาไปสิใครอยากจ่ายก็จ่ายไปสิมาให้ฉันทำไมแล้วโอ้
เขาบอกใครเอามาไว้ในกระเป๋ายายเอง
ใครจะเอาไปใครจะไปไว้
จะไม่รู้หรือ เดี๋ยวมันดูที่นี่ไอ้นี่สายที่เขาเก็บผ้าไปเนี่ย
ฉันไม่เอานะ
ยายมาดูอะ
<laughs> ฉันไม่เอาว่าอย่ามาให้ฉัน
ไม่รู้ยังไม่รู้เรื่อง
<laughs> สุพรรณบุรีก็ยายทวดฝันดีนะยายฝนตกไหมวันนี้ตกจ้าคุณยายไม่รับรู้แล้วค่ะ อ้าวแบบนี้ก็ตัวใครตัวมันนะสิทั้งนั้นนะฮะ <laughs> เดี๋ยวมันแล้วใบบินค่าไฟมันเป็นชื่อใครแล้ว
อ้าวที่เขาจดชื่อบ้านเนี่ย
มันเป็นชื่อใครแล้ว
ก็มันชื่อก็เป็นชื่อยายสิ
อ้าวชื่อใครคนนั้นก็ต้อง
เออไม่รู้แล้วมันยายไม่มีให้หรอก
<laughs> ชื่อใครคนนั้นก็ต้องจ่ายแล้วมั้ง
เออ ไม่มียาย
<laughs> วันนี้กินทุเรียนหรือยังคะคุณหนึ่งอย่าแกล้งยายเยอะ ยายต้องจุดเทียนแน่เลยครับ <laughs> โอ้ยแล้วเอาไปไว้ไหนแล้วนะยาย
ไม่รู้นะใครเอาไปไหนก็ไม่รู้ใบไฟน่ะ
ถ้ามันอยู่ในตะกร้าใครคนนั้นก็ต้องจ่ายแล้วนะ
เออไม่ได้แล้ว
<laughs> สวัสดีค่ะคุณยาย <laughs> ชื่อยายใช่มันเป็นชื่อยายไม่ใช่เหรอ
ก็ชื่อยายนะแต่ยายใช้คนเดียวเมื่อไรเรา
<laughs> ก็คอยก็จะให้เปิดไฟอยู่เรื่อยเลยคนก็ต้องจ่ายสิ <laughs> ยายต้องจ่ายดูยายมีความสุขหัวเราะตามดูยายมีความสุขหัวเราะตามน่ารักดูไปยิ้มไป ยายเก่งมากค่ะต่อปากต่อคำโอ้ยเถียงเสด็จกันที่ยายดอกไม้อะยายต้องใช้ตะเกียงแล้วยาย <laughs> พอละน้องหนึ่งบอกยายน่ารักมากใช่ไหมโอ้ยตั้งแต่เย็นแล้วจะส่งบินค่าไฟฉันอยู่ไงฉันก็ไม่รับนะคะ
เออต้องมีตะเกียงคนละลูกเฮ้ยที่นี่ ก็ไม่เอาหรอก
ฮะ <laughs> ตะเกียงคนละลูกใช่ไหม
เออ
<laughs> ง่วงแล้วดูยายทุกวันก็น่ารักยายเป็นคนจ่ายนะเขาบอกยายต้องเป็นคนไม่ครับถ้ามันเป็นชื่อใครคนนั้นต้องจ่ายยายฮะ
ฮะ
มันไม่ใช่ชื่อฉันฉันไปจ่ายมันก็จะน่าเกลียดสิ
มันไม่ใช่อย่างนั้น
ฮะมันน่าเกลียด
เขาไม่ได้อย่างนั้น
ฮะ ไม่ใช่ถ้าเกิดฉันไปจ่ายมันจะน่าเกลียดไหม
ใครก็บอกก็บ้านยายทั้งนั้นแหละไม่ว่าใครก็ว่าบ้านยายก็ชื่อยายสิ
เออชื่อยายเขาบอกว่าชื่อคนไหนคนนั้นต้องจ่ายนี่สิ
ยายไม่มีจะเอาตรงไหนไปจ่ายแล้ว
ฉันน่ะอยากจะจ่ายแต่ฉันเกรงใจยาย จริงๆฉันเกรงใจ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าฉันแย่งจ่าย
โอ้ย
ชอบให้คุณหนึ่ง
จะเป็นลมโว้ย
อะไร
จะเป็นลมโว้ย
แกล้งยายดอกไม้อีกแล้วใช่ไหมระวังหม้อไฟให้ดีนะยายยายกินหรือยังข้าวมันไก่ยังไม่ได้กินค่ะ แล้วมันไปไหนแล้วเอาไปไว้ไหนแล้วนะบินน่ะ
ไม่รู้เนอะ โอเคนะเออพูดอะไรก็พูดแล้วพออีรุนมันเป็นไงกันหายกันยังวะ
ก็อยู่อย่างนั้นเนี่ย
ยังไม่หาย เอ๊ะมันเป็นอะไรกันเว้ย
ดูจากนครสวรรค์ก็ชอบยายอารมณ์ดีค่ะเหมือนยายที่บ้านเลยเรื่องใจ เรื่องจำแม่นอายุ93คุณยายอารมณ์ดีมากค่ะ เมื่อเย็นเนี่ยส่งให้ฉันอยู่งั้นเองบินค่าไฟเอาไปไหนฉันก็ไม่ยอมรับสิคะไปรับมาได้อยู่ฉันรับมา
ไม่รู้เรื่อง
ฉันไปรับบินมาที่ฉันก็ต้องจ่ายเองฉันไม่เอาอะ
มันมาอยู่ในกระเป๋ายายเอง
รู้จักพิจิตร
เอะอะไว้มาอยู่ที่นี่
กับคือเป็นชื่อใครก็ต้องอยู่กับคนนั้นเอง
โอ้ตามใจจะเสียกันก็เสียไม่เสียก็ตามแต่เรื่องเนอะ
<laughs> นอนกี่ทุ่มนอนกี่ทุ่มจ้ะยาย สองยายหลานน่ารักมากๆเลยจ้าขอบคุณค่ะเอายาไหมคะคุณยายจะเป็นลมเนี่ยไม่ได้ดูก็คิดถึงยายที่บ้านเหมือนกันชอบยายจังดูแล้วยิ้มตลอดเลยเนี่ย <laughs> ยายคุยเก่งจัง ยายพรล่ามาแล้วฝันดีค่ะดึกแล้วยายจ๋านอนนอน จะขอสามตัวจ้ะยาย ขอสามตัวได้ไหมเล่า
บางตัวไม่รู้ว่าออกไง
ไม่รู้
ไม่รู้
คุณยาย <laughs> หนูอยู่ราชบุรีใช่ไหมจะเป็นลมไม่จะเป็นลมอ่ะ
จะเป็นลม
ไปหาหมอไหม
ไม่ไป
ทำไมจะเป็นลม ฮะ จะจ่ายค่าไฟ
ไม่ใช่อะมึงใจ
อ้าวได้ยินบอกฉันได้ยินบอกยายจะจ่ายบอกกันนะ
เอ้า
<laughs> สวัสดีนะคุณยาย ฮะใครจะจ่ายแน่
ไม่รู้
ไม่ใช่เนี่ยยาย ฉันก็อยากจะจ่ายแต่มันไม่ใช่ชื่อฉันฉันกลัวจะน่าเกลียดสิ ฮะ
มันไม่ใช่งั้นนะ
<laughs> มันน่าเกลียดแล้วไปแย่งยายจ่าย ใครนี่ใครเขารู้ถึงไหนก็ใครก็จะว่าฉันแกล้งยายสิไปแย่งยายจ่าย <laughs> ยายจ๋าร้องเพลงให้ฟังหน่อยจ้ามวยถูกคู่คุณหนึ่งเถียงแม่เคยไม่เคยชนะใช่ไหมสักครั้ง
ร้อง
<laughs> คุณยายนอนแล้วเหรอคะคุณหนึ่งอย่าแกล้งคุณยายสิคะ
นอนแล้ว นอนแล้ว
ไม่มีใครจ่ายค่าไฟเดี๋ยวงามละออส่งตะเกียงไปให้
<laughs>
แวะมาบอกฝันดีกับคุณยายงามละออเขาจะส่งตะเกียงมาให้ยายแล้วนะ <laughs> ยายดอกไม้อารมณ์ดีมากเลยคุณยายวันนี้ยายจับแก้วน้ำผิดไหม <laughs> ยายน่ารักจังเลยค่ะ
เออ คนมันบ้ามันก็จะส่งตะเกียงมาซิ
<laughs> บ้าก็บ้าได้ไงเขาบอกไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟเขาจะส่งตะเกียงมา <laughs> ร้องเพลงก่อนค่ะยาย
เอ้ยไม่ร้องไม่เรื่องแล้ว
สักเพลงหนึ่ง
ไม่ร้องแล้ว
<laughs> ชอบเสียงหัวเราะคุณยายจัง ยายขอเลขเด็ดหน่อยครับ
เลขไม่มีแล้ว
<laughs> เลขไม่มีแล้วนะจ๊ะยายอารมณ์ดี ยายยืมตังค์หน่อยครับ
เนี่ยเอา
<laughs>
ไปยืมสตังค์อะไรแล้วยายปั้นไม่ได้แล้วสตังค์อ่ะ
จิตใจร่าเริงเป็นยายอย่างดี อยากไปหายายดอกไม้จัง ยายเก็บกระเป๋าตังค์ดีๆนะจ๊ะ เดี๋ยวหลานหนึ่งเอาไปจ่ายค่าไฟ คุณยายอารมณ์ดีน่ารักชอบคุณยายกับน้องหนึ่งหยอกกันครับก็ไม่ได้หยอกนะ จริงๆคุณพูดเรื่องจริงทุกคนฉันจะจ่ายค่าไฟฉันก็มันไม่ใช่ชื่อฉันไง ฉันก็เกรงใจยายเขา <laughs> มันเป็นชื่อยายใช่ไหมล่ะ ฮะยาย
ไม่รู้
ค่าไฟมันชื่อยายไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
<laughs> วันนี้เราหลับสบายแน่ยีดอกไม้ฉันหายห่วงละเมื่อคืนไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้คุยทุกคน ตื่นเรียกฉันอยู่งั้นเนี่ยแล้วก็คานทั่วห้องหมด เวลาเขาไม่ได้ แบบนอนหัวค่ำเลยนะเขานอนไม่ค่อยหลับมั้ง เมื่อคืนฉันก็ง่วงนอนไงฉันก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เนาะยีดอกไม้ก็อาละวาดฉันครึ่งคืนค่อนคืน มีตังใจเปล่าคะวันนี้ได้หัวเราะเยอะๆเงี้ยรับรองได้หลับถึงเช้าสบายไม่มีปัญหาฉันหายห่วงแล้วเนี่ยแกรู้ไหม จะนอนฟังขยาย <laughs> ชอบจะหนึ่งจังครับพูดดีขอบคุณครับยายชอบละเมอเหรอครับพี่หนึ่งใช่ถ้านอนหัวค่ำนะ แล้วก็ไม่ได้คุยไม่ได้อะไรแบบอยู่กันเงี้ยกลางคืนดึกๆเขาก็จะตื่นไงทุกคน
นอนเนี่ย
ตื่นแล้วเขาก็จะเปิดประตูเปิดหน้าต่างจะไปนู่นไปนี่แบบประมาณหลงอ่ะ คนไปไหนกันหมดอะไรอย่างเงี้ย เมื่อคืนนี้ก็เป็น จะเป็นงี้ทุกทีแหละถ้าได้หัวเราะเยอะๆได้คุยอย่างนี้นะ รับรองนอนหลับถึงเช้าสบายฉันคืนนี้ฉันก็หลับสบายเนี่ยรู้ไหม <laughs> ยายกินทุเรียนหรือยังครับมันเป็นแบบนี้จริงๆทุกคน ยายจ๋าร้องเพลงฟังก่อนจะนอนแล้ว ฉันถึงพยายามให้ยายคุยทุกวัน <laughs> คุณหนึ่งน่ารักทั้งอาหารก็เก่งมันเป็นแบบเนี้ย เนี่ยถ้าอย่างนี้นะเดี๋ยวหลับ แล้วก็หลับแบบ เหมือนแบบว่า ยังไงอะได้หัวเราะได้พูดคุยเนาะก็มันรู้สึกแจ่มใสร่าเริงทุกคนเนาะมันก็ ทำให้เขาหลับสบายอะถ้าก่อนนอนแล้วแบบ ไม่ได้คุยไม่ได้อะไรเหมือนแบบคนแก่เป็นโรคนอนไม่หลับอาจจะมีคิดอะไรไปมากเกินหรือมีความกังวลหรือมีอะไรเงี้ยก็พาให้นอนไม่หลับไงทุกคนนึกภาพออกไหมพาให้นอนไม่หลับพอนอนไม่หลับปุ๊บเขาตื่นมาพอนอนไม่หลับปุ๊บสุขภาพหรือความจำมันจะแย่นะทุกคนเพราะถ้าเขานอนไม่หลับทุกทีเขาตื่นมาก็เหมือนคนแก่ที่หลงไงทุกคนที่พูดไม่รู้เรื่องโน่นใครมายืนอยู่หน้าบ้านกันเต็มแล้วเปิดประตูซิโน่นนี่คือพูดไปสารพัดเหมือนกับที่เขา เหมือนกับว่าเขาเห็นอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็ถึงได้พยายามไลฟ์ทุกวันไงฉันก็ไลฟ์เกือบทุกวันนะทุกคนแต่มีบางวันนะเมื่อคืนก็ไม่ได้ไลฟ์ไงบางทีก็แย่เนาะก็ไม่ได้ไลฟ์ อยากฟังเพลงจากยายค่ะยายจะมีเป็นอาการเป็นอย่างเงี้ย ฉันนึกเนี่ย จริงๆแล้วฉันไลฟ์ ในช่องสีดำไงทุกคนทุกวันเกือบทุกวันแต่สีฟ้านี่ไม่ค่อยได้ไลฟ์ไง ปลุกค่ะใช่กลางคืนเขาก็จะนี่แหละ เมื่อคืนนี้ก็ตีหนึ่งตีสอง เปิดประตูแก๊กแก๊กแก๊ก ปีนขึ้นโซฟาลงจากโซฟาขึ้นเตียงไปแงะหน้าต่างตรงนู้นดึงม่านตรงนี้มาเรียกฉันมาเคาะ <laughs> ไม่เคยไปไหนเลยเลยค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน ทุกคนจะคอยสับเปลี่ยนกันมาช่วยคุยกับยาย <laughs> ใช่ก็มีคนทุกคนเห็นไหมก็อย่างที่เคยบอกเลยนะ ทุกคนแต่ส่วนมากจะไลฟ์ที่ช่องสีดำใช่ไหมล่ะ ก็ ยายก็จะนอนหลับดีจริงๆแล้วเนี่ยถ้ายายได้คุยได้ร้องเพลงนะไม่มีทุกคน รับรองได้เลยว่ากลางคืนนะไม่มีการที่จะ ลุกมาแบบตื่นดึกๆมีปัญหาอะไรเลยยายจะหลับถึงเช้าทุกวันถ้าวันไหนถ้าไม่ได้ไลฟ์ก็เป็นทุกที ตอนนี้เดี๋ยวหลับสบาย คุณยายจะนอน เหรอคะนอนแล้วเนี่ยเงี้ย